นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือ PTT กล่าวว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้กลุ่มปตท.ยังเดินหน้าขยายการลงทุนด้านพลังงานตามแผนลงทุน 5 ปีเนื่องจากส่วนใหญ่เป็นการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานพลังงานที่ต้องวางแผนการลงทุนระยะยาวเพื่อรองรับการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในอนาคตทั้งนี้การใช้พลังงานของไทยที่ผ่านมามีมูลค่าราว2ล้านล้านบาทและในสิ้นปีนี้น่าจะเกือบ3ล้านล้านบาทสูงขึ้นตามต้นทุนพลังงานที่แพงขึ้นดังนั้นการมุ่งความช่วยเหลือไปเฉพาะกลุ่มคนที่เปราะบางน่าจะเป็นสิ่งที่ดำเนินการได้ในภาวะวิกฤตควบคู่ไปกับการประหยัดพลังงานส่วนมาตรการความช่วยเหลือจะเป็นอย่างไรนั้นจะต้องรอความชัดเจนจากนโยบายภาครัฐส่วนในกรณีที่ภาครัฐขอความร่วมมือให้ 6 โรงกลั่นน้ำมันประกอบด้วยบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนบริษัท IRPC จำกัดมหาชนบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนบริษัทเอสโซประเทศไทยจำกัดมหาชนและบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชนเร่งสรุปแนวทางการนำส่งเงินกำไรส่วนหนึ่งจากค่าการกลั่นเข้าสู่กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในช่วงวิกฤตน้ำมันแพงนั้นขณะนี้ทั้ง 6 โรงกลั่นยังอยู่ในระหว่างการพูดคุยกับหน่วยงานรัฐถึงแนวทางการดำเนินงานเพื่อหารือทางออกที่ดีร่วมกันโดยเบื้องต้นมองว่าภาครัฐควรจะต้องออกระเบียบกติกาหรือข้อกฎหมายขึ้นมารองรับการดำเนินการให้เกิดความชัดเจนและตอบข้อสงสัยของทุกฝ่ายได้เพื่อไม่ให้เกิดการครหาหรือมีปัญหาฟ้องร้องตามหลังขณะเดียวกันการเก็บส่วนต่างกำไรจากการกลั่นนั้นอาจใช้กฎหมายพรบกองทุนน้ำมันเข้ามาดำเนินการได้แต่ต้องรอให้คณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาข้อกฎหมายต่างๆให้ถี่ถ้วนและน่าจะต้องมีการออกกฎหมายลูกขึ้นมารองรับด้วยซึ่งก็น่าจะใช้เวลาในการดำเนินการสักระยะดังนั้นตามแผนเดิมที่ภาครัฐต้องการให้ทั้ง 6 โรงกลั่นเริ่มดำเนินการจัดส่งส่วนต่างค่าการกลั่นเข้าสู่กองทุนน้ำมัน 3 เดือนเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยายนนั้นอาจจะต้องขยับระยะเวลาการดำเนินการออกไปจนกว่าการพิจารณาข้อกฎหมายต่างๆเพื่อมารองรับในการดำเนินการจะแล้วเสร็จส่วนหลักเกณฑ์การเก็บเงินจากส่วนต่างกำไรของค่าการกลั่นเข้าสู่กองทุนน้ำมันจะเป็นอย่างไรนั้นยังต้องเจรจาร่วมกันเนื่องจากในขณะนี้ธุรกิจโรงกลั่นต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากราคาน้ำมันดิบที่ปรับสูงขึ้นและเงินบาทอ่อนค่าซึ่งการอ่อนค่าของเงินบาทราว1บาทต่อดอลลาร์จะกระทบต่อต้นทุนราคาประมาณ20 สตางค์ต่อลิตรขณะที่อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ GDP ของประเทศในปีนี้อาจไม่ถึง 2.5-3% ตามที่ประเมินไว้อย่างไรก็ตามการดูแลผลกระทบจากราคาน้ำมันไม่ให้ปรับสูงขึ้นจนเกินไปก็ถือเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องดำเนินการเพื่อพยุงการเติบโตของเศรษฐกิจในปีนี้ด้วยเช่นกันสำหรับสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบในช่วงที่เหลือของปีนี้ประเมินว่าจะทรงตัวในระดับสูงที่ระดับ100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลบวกลบหรือมีค่าเฉลี่ยทั้งปีนี้อยู่ที่ระดับ 103-104 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลซึ่งนับว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ทำให้ต้นทุนราคาขายปลีกพลังงานโดยรวมของไทยทั้งน้ำมันก๊าซธรรมชาติก๊าซ NGV และก๊าซ LPG ยังอยู่ในระดับสูงดังนั้นแนวทางการรับมือที่ดีคือทุกภาคส่วนต้องร่วมกันประหยัดการใช้พลังงานเพื่อลดต้นทุนการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศในช่วงที่ราคาแพงขณะที่ทุกธุรกิจในกลุ่มปตท.ได้มีการทำประกันความเสี่ยงราคาสินค้าโภคภัณฑ์เพื่อบริหารความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาไว้รองรับแล้วส่วนปีหน้าคาดว่าราคาน้ำมันดิบจะอ่อนตัวลงต่ำกว่าระดับ100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้ หากไม่มีสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่นปัญหาสู้รบระหว่างประเทศมหาอำนาจและการคว่ำบาตรรัสเซียที่ไม่รุนแรงขึ้น โดยราคาน้ำมันดิบที่มีแนวโน้มอ่อนตัวลงในปีหน้า เนื่องจากคาดว่าจะมี supply น้ำมันดิบเข้าสู่ตลาดมากขึ้น หลังกลุ่มประเทศผู้ผลิตและผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ของโลกหรือโอเปกเตรียมทยอยปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันเดือนละ 600,000 บาร์เรลต่อวัน ซึ่งถึงสิ้นปีนี้น่าจะมี supply น้ำมันดิบป้อนเข้าสู่ตลาดโลกอีก 3 ล้านบาร์เรลต่อวัน ประกอบกับทิศทางเศรษฐกิจโลกไม่ได้เติบโตมากนักทำให้ความต้องการการใช้น้ำมันยังไม่หวือหวา จึงน่าจะส่งผลให้ราคาน้ำมันอ่อนตัวลงได้ ขณะที่ต้นทุนราคาพลังงานอื่นๆ เช่นก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG ก็คาดว่าจะเริ่มทยอยอ่อนตัวลงตามทิศทางราคาน้ำมัน แต่ในส่วนของ LNG ราคายังปรับขึ้นลงตาม season สำหรับแนวโน้มการดำเนินงานของปตท.ในช่วงไตรมาส 2 ของปีนี้ คาดว่ายอดขายจะปรับเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่ 1 ที่ผ่านมา และสูงกว่าในช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งเป็นไปตามทิศทางราคาน้ำมันที่ปรับสูงขึ้น และสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่เริ่มคลี่คลายลง รวมถึงมีการเปิดประเทศทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเริ่มกลับมาคึกคักมากขึ้น
โซล่ามีทั้งจาก grid ใช่ไหม กันจริงๆให้เข้ามาโชว์ อันหนึ่งที่ไม่ใช่ EV เนี่ยอันนี้บน